ครับสวัสดีครับผม Sarot Thodsaporn ครับในนามร้านจรัญรุ่งเรืองสองพันสิบห้านะครับ ตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมานะครับ วันนี้เป็นวันที่ สิบแปด นะครับ เดือนมีนาครับ ก็มาอัปเดตหรือมาจัดโปรนะครับ เรื่องรถไถเก่าญี่ปุ่นนะครับคันนี้จะเป็น ที แอล สองห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ เป็นรถเก่าญี่ปุ่นทำสีกาบนะครับ แล้วก็ทำสีกระทะล้อนะครับ ความกว้างอยู่เมตรประมาณเมตรยี่สิบห้านะครับ แต่ก่อนนะครับขายอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ทำสีกาบกับสีล้อนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ แต่วันนี้นะครับ Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริงนะครับ จำหน่ายรถไถเล็กเก่าญี่ปุ่นเต็มคันครึ่งคันค่อนคันนะครับลดราคาเหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ท่านฟังไม่ผิดนะครับ ท่านฟังไม่ผิดแน่นอนครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้นะครับทำสีกราบ สีฝาข้าง สีล้อนะครับ จาก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็นพวงมาลัย power ด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งสาเหตุถามผมว่าทำไมถึงดั้มราคาขนาดนี้ หนึ่ง รถอยู่กับผมนาน สอง ชุดใหม่ผมกำลังเข้านะครับ ก็เลยต้องการดั้มราคาออกไปนะครับ เครื่องเกียร์ท้ายยังรับประกันสินค้าโดย Sarot Thodsaporn ตัวจริงเสียงจริง อยู่เหมือนเดิมนะครับ เพราะผมนำเข้าด้วยตัวเองนะครับ ซื้อขายเองนะครับตัดสินใจกับลูกค้าเองนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ส่งฟรี สองร้อย กิโลถ่ายน้ำมันเครื่องให้ ติดราคาแบตเตอรี่ใหม่หนึ่งลูกนะครับ ท่านฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ เพียงท่านติดตามผมนะครับ YouTube Sarot Thodsaporn ครับ Facebook ร้านจรัญรุ่งเรือง สองพันสิบห้า Facebook Sarot Thodsaporn นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เผื่อท่านใดที่อยากได้รูปเพิ่มเติมนะครับ ทัก ไอ ดี ไลน์ ผมนะ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ นะครับ จาก หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท เหลือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ นี่ครับ ท่านรีบจับจองนะครับ มีโอกาสแค่หนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันหรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นี่ครับ คันนี้นะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สี่ สอง สี่ เก้า หก เก้า แปด เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ ครับ ร้านผมตั้งอยู่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมานะครับ จำหน่ายอะไรเก่าญี่ปุ่นด้วย อะไรใหม่บ้านเราด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ทาง Facebook Sarot Thodsaporn และ YouTube Sarot Thodsaporn และ TikTok และก็เหลียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ขอบคุณครับ